จะได้เริ่มพูดคุยกันนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงโดยภาพรวมๆ
พลังเด็กดีมาจากปัตตานีนะคะ เนื่องจากว่าในกิจกรรมพลังเด็กดีนี้นะคะเรามีคุณครูสองโรงเรียนนะคะก็คือโรงเรียนอนุบาลปัตตานีแล้วก็ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่แล้วก็มีโรงเรียนบ้านทุ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลางซึ่งอยู่รอบนอกแต่เราเอามาจูนกันนะคะคือเราได้คุยระหว่างครูด้วยกันว่าเราจะสร้างเด็กดีในรูปแบบไหน จากนั้นก็เกิดเกิดอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะก็คือคิดว่าเราทำฐานการเรียนรู้นะคะคือในระดับป หนึ่ง จะเป็นการมองตนเองนะคะมองตนเองเห็นตนเองนะคะมองตนเองเห็นตนเองโดยใช้ทักษะชีวิตเข้ามาในระดับป หนึ่ง การช่วยเหลือตัวเองการ ล้างมือติดกระดุมนะคะก็คือในระดับชั้นป หนึ่ง และในระดับป สอง ก็คือเข้าใจตนเองคือสามารถช่วยเหลือตัวเองและรู้จักการแบ่งปัน นะคะ รู้จักการแบ่งปันนะคะพอสู่อีกในระดับหนึ่งก็คือ ด้านที่ ฐานที่สามก็คือในฐานการเรียนรู้พัฒนาตนเอง นะคะเนื่องจากว่าในระดับชั้นป ห้า ความยากง่ายของงานนะคะเด็กจะต้องรู้จัก ที่จะพัฒนาทักษะ อีกระดับหนึ่งก็คือทักษะที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าเป็นโรงเรียนข้างนอกแล้วเขาจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งทางกลุ่มได้รวมตัวกันว่าเราจะสร้างกลุ่มไลน์แล้วก็พอสร้างกลุ่มไลน์เสร็จเราก็จะเข้าไปพูดคุยกับเด็กๆนะคะผ่านฐานการเรียนรู้แต่ละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งในระดับชั้นป หนึ่ง ขั้นตอนที่สองระดับชั้นป สอง และขั้นตอนที่สามในระดับชั้นป ห้า ค่ะและนำทุกอย่างเนี่ย มาจัดกิจกรรมและก็อยากเผยแพร่ทางด้าน เพจของ กลุ่มของเราที่เราได้สร้างขึ้นมาซึ่งตอนนี้ได้สร้างขึ้นมาแล้วซึ่งมีกิจกรรมต่างๆลงไปในเพจแล้วนะคะซึ่งมีผู้ปกครองแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีผู้สนใจเข้ามาดูซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าการสร้างแรงจูงใจให้เด็กเกิดการ
สิบห้าวิครับ หมดเวลาครับ
เกิดการทำความดีสร้างพลังเด็กดีทำให้เรามีความสุขมากๆค่ะและขอบคุณกับกิจกรรมนี้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านดรฐาปนัทครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ ฟังจากท่านอาจารย์แล้วเนี่ยแสดงว่าทางทางกลุ่มนี้เนี่ยมีการดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ที่มองอยู่เนี่ยมันมีอยู่สามฐานการเรียนรู้ ลักษณะคำว่าฐานการเรียนรู้ของอาจารย์หมายถึงกิจกรรมเนี้ยเกิดขึ้นในวันเดียวไหม เป็นลูปของกิจกรรมวันเดียวหรือเป็นฐานที่อยู่ในการเรียนการสอนปกติของเขาอยู่แล้ว ในแต่ละวันสองสามสี่และอาจารย์เลยเรียกว่ามันเป็นฐานถูกไหมครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าอาจารย์อยากเรียกว่ามันเป็นฐานการเรียนรู้จริงๆนะผมจะนำเสนอว่าอาจารย์สามารถเพิ่มเติมกิจกรรมที่มันสนุกมากอีกอย่างหนึ่งได้คืออาจารย์ทำอยู่แล้วอาจารย์ถอดออกมาเป็นเรื่องๆอยู่แล้วแต่แต่สิ่งที่ผมกังวลอยู่คือป สาม ป สี่หายไปไหนป หกหายไปไหนคืออาจารย์ไม่ได้รับผิดชอบหรือยังไงเอ่ยน่าจะไม่ได้รับผิดชอบเนาะไม่เป็นไร กิจกรรมที่มันจะทำให้ เกิดภาพความร่วมมือของทั้งสองโรงเรียนนะแทนที่จะเผยแพร่ผ่านแค่เว็บไซต์นะทุกวันนี้ครับมันมีระบบไลฟ์สด อาจารย์ทำกิจกรรมเหมือนเปิดบ้านนะแต่เปิดบ้านเฉพาะคุณธรรมระดับสาม สามฐานการเรียนรู้เนี่ยสมมติโรงเรียนอ่าอนุบาลปัตตานีเขาบอกเขาจะทำสามฐานเนี้ยวันเนี้ยนะครับแล้วก็ให้โรงเรียน บ้านทุ่งมานั่งรอดูเปิดจอขึ้นจอไลฟ์สดเลยเขาก็พาชมแต่ละฐานแต่ละฐานเพื่อนกันคุยกันข้ามโรงเรียน เนี่ยครับมันจะเรียกว่าฐานเรียนรู้จริงๆและเป็นฐานเรียนรู้แบบ ไม่ต้องมีพื้นที่เข้ามากังวลเลยอาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์ก็ไลฟ์สดได้และตรงนี้มันก็คือการเหมือนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่มันตกผลึกในแต่ละโรงเรียนแล้วคราวนี้ก็กลับการเอาพอบ้านทุ่งจัด อนุบาลแบบนี้ก็มานั่งดูอย่างเงี้ยครับผมว่าตัวนี้มันจะเกิดภาพความร่วมมือของทั้งสองโรงเรียนแล้วเรียกว่าเป็นฐานการเรียนรู้จริงๆด้วยตรงนี้น่าสนใจนะครับก็เพิ่มเติมให้อาจารย์นะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอเรียนเชิญพี่อารีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะก็เห็นด้วยกับทาง ผู้แทนสพขนะคะถ้าเกิดท่านได้มีการพัฒนานะคะและขยายออกไปนะคะสามารถตอนนี้ขณะนี้นะคะโลกโซเชียลมันค่อนข้างที่จะ มีการสื่อสารกันได้อย่าง กว้างขวางนะคะถ้าเกิดอาจารย์ได้มีการเผยแพร่สิ่งดีๆออกไปอีกเนี่ยนะคะก็ก็จะทำให้ สร้างสามารถที่จะมีเด็กได้เข้ามานะคะและมีเครือข่ายเพิ่มขึ้นอีกนะคะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เชื่อว่าคงได้ประโยชน์ดีๆนะครับพี่ฮาญาตีนะครับ ต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มถัดไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะคุณครู
กลุ่มพลังเด็กดีจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็เป็นการรวมกลุ่มสองโรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนอนุบาลปัตตานี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ นะคะ ขนาดใหญ่พิเศษ และโรงเรียนบ้านป่าทุ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ เรามารวมระดมความคิดกันว่าเราจะทำในรูปแบบไหน ก็คือดึงเอาปัญหาของแต่ละคนแต่ละห้องแต่ละวิชาที่ตัวเองได้สอนมา ซึ่งจะมีทั้งป หนึ่ง นะคะป สอง แล้วก็ป ห้า เราก็เลยระดมความคิดว่าเราจะจัดเป็นฐานการเรียนรู้นะคะ เป็นฐานการเรียนรู้คือฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือการมองตนเอง เห็นตนเองในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการรู้จักช่วยเหลือตัวเอง เช่น การติดกระดุม การล้างมือ หรือการช่วยเหลือตัวเองพับที่นอนนะคะ ส่วนฐานการเรียนรู้ที่สองก็คือเข้าใจตนเอง รู้จักการแบ่งปันนะคะ ซึ่งเป็น ในระดับชั้นป สอง นะคะ นักเรียนจะรู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือพ่อช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่หรือช่วยเหลือน้องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทักษะสำคัญนะคะ ด้านที่สามก็คือพัฒนาตนเองช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับชั้นป ห้า ซึ่งระดับป ห้า จะเป็นคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูข้างนอก เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านป่าทุ่ง ซึ่งข้างนอกจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดึงเอาตรงนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนนั้นน่ะ ร่วมกิจกรรมนะคะ โดยการที่เขาจะมี เนื่องจากว่าบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านที่ เล่นเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยมีพวกผักพวกอะไรแบบนี้นะคะซึ่งน้องก็ปลูกผักแล้วก็นำผักไปขายนะคะจากนั้นนะคะทางกลุ่มของเราก็ได้คิดต่อยอดว่าถ้าเราทำกลุ่มไลน์เพื่อจะทำเป็นฐานการเรียนรู้แต่ละฐานแต่ละฐานพอเราเก็บจบฐานที่หนึ่งอ่ะ พวกเราเป็นวิทยากรเสร็จแล้วก็จะดึงเด็กเข้ามานะคะแล้วก็พอฐานที่สองเราก็เป็นวิทยากรฐานที่สามกลุ่มเราก็เป็นวิทยากรนะคะเป็นสามฐานจากนั้นนะคะเราก็กลุ่มเรากลุ่มพลังเด็กดีก็ได้ทำได้เปิดเพจนะคะเปิดเพจพลังเด็กดีนะคะซึ่ง ตอนนี้เรามีเครือข่าย เครือข่ายที่เป็นทั้งเด็กนักเรียนนะคะเครือข่ายที่เป็นคุณครูนะคะเครือข่ายที่เป็นคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรมและเครือข่ายที่เข้ามาใหม่ก็เครือข่ายผู้ปกครองนะคะเพราะเขามองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำคือสิ่งที่ต่อยอดทางการศึกษาและได้กับเด็กโดยตรงนะคะซึ่งทำให้เรามีกลุ่มเป้าหมายที่ขยายกว้างมากขึ้นจากเดิมทีเรามีแค่สามห้องสามปอแต่ตอนนี้เรามีเพิ่มเติมนะคะก็คือเครือข่ายปสามในโรงเรียน ของสพทเขตสองเขตสามรวมถึงวิทยาลัยชุมชนนะคะซึ่งมีนักเรียนซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมพลังเด็กดี นะคะ ทำให้รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเครือข่ายของพลังเด็กดี นะคะมีทั้งระดับมัธยมประถมแล้วก็ตอนนี้วิทยาลัยด้วยค่ะ นะคะ แล้วกิจกรรมถามว่ากิจกรรมยากไหมไม่ยากเพราะว่าใช้ทักษะชีวิตโดยตรง แล้วถามว่าเป้าหมายของเด็กคืออะไร ไม่ต้องมองว่าเด็กจะต้องได้อะไรคือมองว่าเด็กเอาไปใช้ได้จริง เด็กเอาไปใช้ได้จริงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเด็กเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ ท่านวิทยากรเทอมอาทิตย์ที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วนะคะได้เสนอว่าถ้าเกิดได้ นำเสนอโดยการออนไลน์โดยใช้ การไลฟ์สด นะคะ จะทำให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในระบบระบบออนไลน์ได้ดูนะคะเป็นการเปิดกว้างมากขึ้นและทำให้เรามีกลุ่มเป้าหมายเพิ่มกลุ่มเป้าหมายจากกลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์ท่านค่ะ
น่า ขอบคุณค่ะน่าสนใจมากนะคะเวลาอาจารย์เขียนมาส่งอะค่ะอาจารย์ได้โชว์จุดเด่นของตัวเองตามที่พูดนะคะในแง่ที่แบบ เอ้ยปัญหามันเกิดจริงๆไม่ได้ไป เอาไม่ได้ยัดเยียดปัญหาให้เด็กอะแต่คือแบบมันเกิดจากที่เราพูดคุยกันจากปัญหาจริงๆอันนี้อันนี้ต้องยกนะคะแล้วอาจารย์ก็ต้องเล่าเหมือนที่บอกว่าเฮ้ยมันขยายผลไปได้กว้างขึ้นคือตอนเนี้ยมันเป็นทั้งปทั้งมทั้งวิทยาลัยมันกว้างขึ้นนะคะแล้วก็ตั้งแต่ระดับมองตนเองเข้าใจตัวเองพัฒนาตนเองคือจะต้องเขียนเนาะ ตอนนี้เหลือแต่เอาใจช่วยให้อาจารย์อาจารย์เขียนให้ได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่ทำชอบตรงที่แบบดึงผู้ปกครองเข้ามาช่วยได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะน่าน่าติดตามนะคะว่า ปีหน้าอาจจะขยายยิ่งกว่านี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ